รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยแลคตาซอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราครอบครัวข่าวเด็กผมฟุตครับ
ครอบครัวข่าวเด็ก หนุ่มแจนค่ะ
ปิงปิงค่ะ
ผมปันครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาถึงความสุขแห่งวันคริสต์มาสแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดวันคริสต์มาสจบไปเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งหมดความสุขนะครับ เพราะว่าวันต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเนี่ยนะครับ ก็จะมาหาแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามีไอเดียเนี่ยนะครับที่เขาส่งมอบความสุขให้กับเด็กด้อยโอกาสเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
และเราเนี่ยนะครับก็สามารถมีส่วนร่วมได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ โดยไอเดียนี้นะคะมีชื่อว่า farmsook IceCream ค่ะ โดยถูกสร้างมาจากพี่คนนึงค่ะที่มีชื่อว่าพี่บอมค่ะ เขานะคะต้องการจะส่งความสุขจากไอศครีมไปให้กับเด็กๆที่ได้โอกาสในมูลนิธิต่างๆค่ะ โดยเขานะคะได้นำไอศครีม homemade เนี่ยไปสอนให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสค่ะ จะทำให้เด็กๆเหล่านี้นะคะ มีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วก็มีรายได้ด้วยล่ะค่ะ โดยหลังจากที่เด็กๆเนี่ยทำไอติมเสร็จแล้วเนี่ยเขานะคะก็จะซื้อไอติมจากเด็กๆเนี่ยไปขายกับร้านค้าที่ร่วมรายการต่างๆค่ะทำให้เด็กเนี่ยมีรายได้พิเศษ ไม่ต้องรอเงินบริจาคจากคนทั่วไปอย่างเดียวค่ะ เรานะคะก็สามารถช่วยพี่บอมได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยไปซื้อไอศครีมของเขาหรือว่าบริจาคเงินไปที่ฟาร์มสุขก็ได้ค่ะ
แต่สำหรับช่วงหน้าค่ะ ปิ๊งกับปันนะคะ ก็มีข่าวเกี่ยวกับ ศิลปะค่ะที่ทำจากเด็กค่ะ ซึ่งมีภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าอยากรู้เป็นยังไงพักสักครู่ค่ะ